ลำล่าชั่นนวาอย่างมาติท่านคนได้เป็นเศรษฐีเออเพิ่นบอกว่าให้เฝ้าท่านสะพนายานไฟใหม่ถิ่มยานตายแล้วไฟจูดถิ่มมาสนาแต่ว่ากว่าผู้หญิงเพิ่นสิบ่ทันได้เอาลูกเอาผัวไงเพิ่นเบิ่งลักษณะ เออเอากันง่ายปากันง่ายเด่นคนซุมือนี่เพราะว่าบ่เบิ่งลักษณะบ่ถือตามเหตุบ่ขีดตามพ้องบ่คือสมัยตาอีพ่อตาอีแม่สมัยตาอีแม่ห้าสิบปีหกสิบปีถึงสมัยตะกี้พันผู้หญิงจังสี่เพิ่นมาตั้มผ้าให้เป็นแก่ตั้มแพให้เป็นผืนกันนาต้องเลี้ยงมอดหัวจักโตลูกโตนอนเพิ่นจังค่อยเอาลูกเอาผัวสมัยตะกี้เพิ่นจังอยู่นำกันยืนแต่ว่าคันผู้ชายคือกันคันผู้ชายจังสี่เพิ่นมาบวชเป็นทิศเป็นจานจักก่อนจังค่อยเอาลูกเอาเมียกันสมัยตะกี้แต่ว่าสมัยซุมื้อนี้เอากันง่ายป๋ากันง่ายสิบสี่ปีสิบห้าปีเอาผัวซ้อนเอาผัวแล้วจังค่อยเลี้ยงตั้มหูออกลูกแล้วเอ้ยนั่นจังค่อยมอย คนก็เลยเอากันง่ายป๋ากันง่ายลูกเต่าอยู่น้ำผัวน้ำเมียเป็นผู้เลี้ยงแต่ว่าปานนี้ข่อยซ่อมบางแล้วบ้านเฮานี่ไม่ห่างหลายหลายเลยสิบอกผู้สาวสะก่อนจะเพื่อเพิ่นอยากเอาลูกเอาผัวไม่สะดอกผู้ชายนี่หลายผู้ชายเด้อใหญ่เด้อคันสิเอาผัวไม่เด้อใหญ่เด้อนี่ผู้ชายผู้ซ้อนเถือกขอนไม่ยิ่งใส่ลิ้นใช่หลอกใช่ตะหลอกจองของใช่ปองเป็นเหตุใช่สีกดท่วมบอกไปหลายกับมีหลายประเภทผู้ชายแต่ว่าผู้ชายบ่ถึงลักษณะเพิ่นว่าเป็นจังไหนเพิ่นมาหนึ่งแดงแข่งปั้นปั้นนกกระจอกตอกบ่มีย่ามเศร้าเดาบ่มีย่ามหยุดอันนี้ยายสะเอาเด้อเยบ่เอาจังไดเอียดมักหมองมันเดาดูดูนี่พะนะ เอออันนี้เป็นผู้เฒ่าเก่าเพิ่นว่าให้เอาวันทอกันผู้เฒ่าเก่าเออแต่ว่าบัดนี้ผู้ใส่ถึงลักษณะเพิ่นว่าเป็นจังไดเพิ่นว่าหนึ่งอกขนก้นกาบปากหนวดตาสวบจ้อยเสียบเบียกดีอันนี้มันผู้ใส่ถึงลักษณะเด้อใหญ่เด้อเออเป็นตาเอาอยู่คันผู้เฒ่าเก่าเพิ่นให้เอาแต่บัดนี้คันผู้ใส่คือกันคันอยากเบิ่งแม่นี่เอาลูกเอาเมียเออหมอแค้นบ่อยกับบ่ทันได้มีเมียคือกันบอกเล่าไปสะบันมีแม่ยิ่งแม่ย่างแม่กระถางหมอไงแม่ไตความคนพ่อล้นลางแม่ย่างเห็นกวยสวยแต่นา